ซอแท็ก อุ้ยสวัสดีครับ นี่ แต่เรามาลองดูกันดีกว่าว่า
เขาบอกว่าใส่สะพานวิ่งเอออาบาตรงนี้ เขาค่อยมา
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านี่ ข้างในนะคะ แกะกล่องออกมาแล้วก็จะเป็นรางแบบนี้เลย แบบนี้เลย
อันนี้ครับ
ใช่ เฮ้ย มีนี่ด้วยเนี่ย มีนี่ด้วยนะ
นี่นี่
ไหว นี่อะไรอะครับลูก
สะพานของรถ
อ๋อมันเป็นประตูใช่ไหม มันเป็นประตูเปิดเข้าเปิดออกใช่ไหม
ใช่อันนี้ ออกได้เลี้ยวซ้ายขวา
อ๋อ โอเค โอเค
นี่ไงของรถนี่ไง
ไหนลูก อ๋อ แล้วก็จะมีรถนี่รถมันมีไฟด้วยใช่ไหม
ใช่
ไหนคุณเปิดให้ดูหน่อยเป็นไฟแบบไหนนะ ไหนมองไม่เห็น โอ้ยโห เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย
ช่วย ช่วยกันต่อนี่
เฮ้ย เอาหัวให้ไดโนเสาร์มาดูหน่อยสิ หัวไดโนเสาร์อะ
โอ้โหฉันจะกินแกให้หมดเลย
อ๋อ เอ้ย <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันต่อรางก่อนนะ โอเคไหมครับ
โอเค
โอเค เดี๋ยวน้องปุณขอตัวไปต่อรางหน่อยนะครับ
นี่พิเศษมากเลยคงมาหมุน ด้วย อู้ หนักพอสบางพันเลย
<laughs>
นี่อันนี้ขวา หูโอโม เลี้ยวซ้ายนี่ไงหัวโมงหัวโอโมง นี่ไงหัวโมงอยู่นี่ ใช่ถูกต้องอันนี้คล้ายๆเหมือนอย่างนี้เลย อีกอันนึง นี่ไง
อ๋อ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เอาอย่างนั้นเหรอ
นี่ไง
โอเค
เอารถนี้วิ่ง นี่แล้วครูมา ปึ๊บ
โอเค เดี๋ยวต่อให้เสร็จก่อนนะ
ร้อย
สวัสดีครับ วันนี้น้องปุณรีวิว ไดโนเสาร์มีรางด้วยค่ะ ตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ มีรถ มีคาน แล้วก็จะมีประตูเปิดปิดด้วยนะ
นี่ครูอาได้สั่ง
โอเค โอ้ยมีสะพานด้วยอ่ะ มีลอด เฮ้ย ต้องมีหลายด่านจังเลย เอานี่ปุณลองดูสิลูก
โอ้ยเขาจะของกลางได้แล้ว
อ๋อ ไปแล้วครับ เข้าปากไดโนเสาร์ไปแล้วครับ
โอ้ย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 เข้ามาแล้วสิ โอ้ยโอ้ยไปได้แล้วตก
<laughs>
ไม่น้อยนะโอ้ย ถึงนาทีเลย
โอ้ยใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ลูกต้องผ่านประตู ผ่านประตู ผ่านประตู อุ้ย
เปิด เปิดอันนี้เปิดกันโอ้โหเย้ สำเร็จภารกิจ เย้เย้เย้
สำเร็จภารกิจ